หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันยี่สิบ ราคาสุดคุ้ม สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฝนและ NISSAN ALMERA นะคะ หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ค่ะ ตัว Minor Change นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวโฉมปัจจุบันค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฝนและ NISSAN ALMERA นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ค่ะ E SPORTECH นะคะ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตแท้รอบคันจากโชว์รูมนิสสันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว เอ็ม วาย สองพันสิบเก้า ก็คือจะโดดเด่นตรงแม็กนะคะ แล้วก็พวงมาลัยที่แยกออกจาก เอ็ม วาย สองพันสิบแปด ก็คือจะเป็นพวงมาลัย สาม ก้านจาก สี่ ก้าน และเป็นแม็กนะคะ เด่นชัดก็คือจะมีลักษณะตัว Y ซึ่งแตกต่างจากรายเดิมออกไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคแล้วก็ออปชั่นกันค่ะ ไฟหน้านะคะแบบสปอร์ตค่ะ ลักษณะไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตกแต่งด้วยชายร่างกันชนนะคะ เป็นแบบรังผึ้งค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ daylight เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ ชุดสเกิร์ตรอบคันจากโชว์รูมนิสสันนะคะ มาพร้อมด้วยแม็กนะคะ เป็นแม็กแบบสี two-tone นะคะ เป็นแม็กลักษณะรูปตัว Y ค่ะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับและปรับไฟฟ้าค่ะ ตกแต่งด้วยกันสาดประตูทั้งสี่ด้านค่ะ มาพร้อมมือเปิดโครเมียมทั้งสี่ด้านค่ะ ชุดสเกิร์ตแท้นะคะจากศูนย์นิสสันค่ะ ทำให้ดูสปอร์ตทั้งคันนะคะ เรามาชมส่วนของด้านท้ายนะคะ เริ่มตั้งแต่นะคะ สปอยเลอร์หลังบนฝากระโปรงท้ายนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมตกแต่งด้วยไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ คิ้วมือเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมตกแต่งด้วยโลโก้นิสสันแบบโครเมียมค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ กันชนหลังสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมด้วยสเกิร์ตนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัวนี้นะคะมี park sensor หลังให้ สาม จุดแล้วนะคะ สามารถกะระยะถอยหลังได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทเปิดฝาท้ายได้นะคะ ตัวนี้เปิดได้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ว่า Nissan Almera นะคะ รถที่ถูกออกแบบให้มีความกว้างโอ่อ่าอย่างเด่นชัดเลยค่ะ ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านในของ Nissan Almera กันนะคะ มาชมกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะตกแต่งนะคะเป็นแนวสปอร์ตนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันค่ะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เริ่มตั้งแต่นะคะ แผงประตูข้างนะคะ กระจกนะคะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าค่ะ เริ่มตั้งแต่พวงมาลัยนะคะ ตัว Minor Change นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสามก้านค่ะ ตัวนี้นะคะมาด้วยถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ พร้อมด้วยระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ค่ะ สำหรับเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ก็จะรองรับนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ยู เอส บี ค่ะ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์แบบธรรมดาค่ะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะ ที่วางแก้วสำหรับผู้เดียวผู้โดยสารด้านหลังอีกสองตำแหน่งนะคะ ส่วนของด้านบนเพดานนะคะ ก็จะมีที่บังแดดสองตำแหน่งค่ะ ส่วนของคนขับนะคะ ก็จะมีกระจกตกแต่งให้ค่ะ ไฟในเก๋งค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ NISSAN ALMERA นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบดอทสามสูบค่ะ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะ ตัวนี้นะคะมาด้วยแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ พร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ รองรับน้ำมันสูงสุดคือ อี ยี่สิบ ค่ะ สำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ราคาพิเศษสุดๆค่ะ ตอนออกรถใหม่นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าของคนแรกนะคะทุนให้แล้วถึง สองแสน ค่ะ เราพิเศษอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ออกรถเริ่มต้นไม่ต้องใช้เงินสักบาทค่ะ ผ่อนนานได้สุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ แถมยังรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ได้หลากหลายรูปแบบทั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยคงที่ค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปคิดเรทดอกเบี้ยให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ รถของเรานะคะคันนี้นะคะที่ได้มาเรายังไม่ได้เก็บงานใดๆนะคะรถของเราคัดสรรจากผู้เชี่ยวชาญนะคะก่อนนำมานะคะเราได้ตรวจสอบโครงสร้างตัวถังให้แล้วนะคะโดยมีใบ cer นะคะผ่านการรับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะจากบริษัทชั้นนำนะคะในการตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวถังมีใบ cer ให้ลูกค้าตรวจสอบได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการเข้ามาชมรถนะคะหรือต้องการเข้ามา test drive นะคะโชว์รูมของฝนนะคะเพียงลูกค้า search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะคะสามารถนัดหมายชมรถนะคะหรือสอบถามข้อมูลได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนได้ทุกๆวันค่ะย้ำนะคะเราเปิดบริการทุกๆวันค่ะสำหรับลูกค้ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะจะได้เงื่อนไขเดียวกันนะคะสามารถบริการเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะคะอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อกับเราได้ค่ะ สำหรับเบอร์โทรของฝนและทีมงานนะคะลูกค้าโทรมาปรึกษาได้นะคะเบอร์ฝนจะฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะไว้โทรมาปรึกษากันนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าฝนจะพามาแนะนำรถอีโก้คาร์ราคาดีๆแบบนี้อีกค่ะสวัสดีค่ะ